เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมครับผม วันนี้เราจะมาโยนหมูกันนะ โยนหมู โยนหมู โยนหมูหรือโยนไก่วะ ลืมว่ะ ผมมีแต่ระเบิดธรรมดานะ <laughs> ระเบิดธรรมดาเน้นๆนี่ไง โยนไก่ level dungeon อะไรอะ มันโยนไก่นี่หว่าไม่ใช่โยนหมู เอาไม่มีง่ายเหรอ แม่งมีแต่ยาก เดี๋ยวนะผมลองดูคนเหล็กดิ อ๋อมันปรับได้อยู่ทำไมไม่ปรับ ตอนนั้นผมเล่นยากดีกว่าเนาะของไม่ค่อยแร ถ้าเล่นง่ายแล้วของมันไม่แรนะครับ ผมกลัวของมันไม่แรนะไม่ใช่อะไร กดเลยแล้วกัน เล่นง่ายแต่ของมัน drop ของอ่อนๆนะครับนะ ผมต้องการของแรๆเทพๆประมาณนั้น ได้ใส่ระเบิดมาวะเนี่ย โอเคใส่อยู่นะ ไม่มีใครมาเล่นด้วย ป้า ผมนึกว่าโยนหมูที่แรกมาโยนไก่นี่หว่า โยนไก่คุณภาพ ใช้ได้แต่ระเบิดนะครับ กับมีด ตกขึ้นดิ มันมีราชาไก่ด้วยนี่หว่าไอเวนที่พายแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว ไม่ได้แดกไม่ได้แดก อุ้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ย โอ้ยเหี้ยพ่อมา โอ้ อุ้ยเหี้ยอีไก่เวนใจเย็นใจเย็นเหี้ยแม่งกำแพงเยอะจังวะ เอ้ากำแพงมันเยอะจังวะไม่ หันหลังมาทางไหนก็เจอแต่ไก่ไอเวน โดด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  อุ้ยเหี้ย อะไรวะเนี่ยไอ้ไก่ มึงกวนตีนแล้วมึงกวนตีนแล้วไปไหน ไปไหนไอ้ไก่ ไอ้ไก่ป๊อกป๊อก เฮ้ยทำอะไรทำไมไม่สู้ อุ้ยเหี้ยอ้อมอ้อมอ้อมมีอ้อมหลัง มึงมีอ้อมหลังนะนี่ไงตายห่าไป ไก่เวน มึงอ้อมหลังใครเมื่อกี้นี้ อุ้ยเหี้ยไก่ตัวเล็ก อุ้ยอียายา สวย ช่วยกูหน่อย มันมาแล้ว เหี้ยไก่ตัวใหญ่เอาจีกกูอีเวน มึงจีกกูทำไม อย่ามาจีกกูดิจีกไอ้หมอนั่นทุน สวย ตายอยู่ดีมึงอะ เร็วๆๆมัน5 5 5% 5% ไอ้สัตว์ตายสิ อุ้ยเหี้ยมากไหนวะ ไอ้ไก่เวนตกใจหมด เอามึงดึกไปไหน ไอ้เหี้ยแม่งเคลี้ยงมั่วมาก เคลี้ยงไปนู่นดิ สวย โยนไก่โยนไก่ บอสช่างหัวมันนะครับนะ มันตายแล้วมันเกิดอยู่ดี เรามาโยนตัวลูกน้องดีกว่า เก็บของแรงนะครับ เอา มันออกทำไมวะ ไม่ช่วยกูก่อนเลยไอ้สัตว์ออกทำไมวะเนี่ย ไอ้สัตว์ สายเดียวสายเดียว สายเดียว มาเลยมาเลยไอ้ไก่จะแก้ อุ๊ยพอง เอ้ย สวย สวย อุ้ย อุ้ยเหี้ยมาไหนเยอะแยะวะ ตายหมด เอาเนื้อไก่มา ไอ้บอสใหญ่ เออ ตายยากตายเย็นเว้ย เออ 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 เฮ้ยเหี้ยกูติดกูติดกูติด ตาย เป็นไงเป็นไงไอ้เบือก อุ้ยเหี้ยแม่งมาเยอะ โอ้โห ติดกำแพงติดกำแพง โยนใส่เลย ตายหมด อุ้ยเหี้ยติดอะไรวะโอ้ติดกำแพงติดกำแพง อุ้ยเหี้ยโดนจิกโดนจิก ติดกำแพงแล้ว เออ โดนเต็ม เออ เฮ้ยลบลบลบกำแพงกำแพง อุ้ยเหี้ย มาดักหน้ากูไอ้เวน อุ้ยตีกระแพงตีกระแพง สวย ไอ้ไก่เวนมึง เออ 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 อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็น ใจเย็นใจเย็น ใจเย็นดิ ตาย เป็นไก่อบเลยมึง อะไรขึ้นไม่ได้แล้วสิ ขึ้นไม่ได้แล้วสิไก่โง่ อุ้ยแต่มึงขึ้นได้ไอ้สัสไอ้สัส แต่มึงขึ้นได้ เออ นี่ไง <coughs> นี่ไง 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 เออ เออ อุ้ย มันไม่มีที่แอบบ้างเหรอเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เออ โยนไปไหนวะเออ โดนเต็มไอ้ไก่แจ้ ไม่มีใครเข้ามาเลยอะ ช่างมันไม่มีใครมาก็ช่างเออ นี่ไงเฮ้ยไอ้เหี้ยชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ทางตันทางตัน อุ้ยเหี้ยติดกำแพง อุ้ยโดนจีกเลยอ่ะ กูโดนจีกเลยอี เอ้ย เอ้ย หลังก็มาหน้าก็มาเออ เออ เออ อะไร เอาไปกิน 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 ไอ้บอสใหญ่ตายยากเว้ย เออ เออ โอ้ยกูตายกูตาย กูตาย สวย สวย ไอ้เหี้ยต้องไปไหนวะ เออ หลังมาเหรอ เออ มันบั๊กได้ไหมวะบั๊กหน่อยดิ เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยเกือบได้เกือบได้ อุ้ยเหี้ยพ่อออกมาพ่อออกมา แม่งมาโคตรเยอะเลย ว้าว นี่ไง ไก่แจ๋ไก่แจ๋ อุ้ยเหี้ยอุ้ยกูโดนเต็ม ไอ้ไก่แจ๋ใจเย็นใจเย็นอุ้ยโดนไม่ได้อีก อุ้ยเหี้ย อุ้ย สเต็ปพระเอกมาแล้ว อุ้ย ตาย เป็นไงล่ะไอ้ไก่โง่ อุ้ยไม่ได้วะอะไรวะ มันต้องบักได้ดิ จากการคำนวณแล้ว อุ้ยเหี้ยพ่อมึงไอ้ไก่เวน อุ้ยทำไมไม่โดดวะอุ้ยเหี้ย ทำไมไม่โดดวะ ไอ้บ้านี่ เออ เฮ้ย กูบักไม่ได้ไอ้สัตว์มันไม่มีคนเล่นนะประเด็นน่ะ คนเล่นก็ไม่มีไม่ใช่อะไร โอ้ยไม่ได้มันไม่ได้จริงๆพยายามแล้ว อุ้ย โผล่มาจากไหนวะอีก30 วิ อุ้ยอีเหี้ยเอ้ยอุ้ยเอ้ากูตาย <laughs> ตายง่ายจังวะ ซ่า ซ่า นี่ไง ระเบิดมหาบาลัย ปาเข้ากำแพง ปาเข้ากำแพง มาเลยตามมา <coughs> นี่ไง นี่ไง อุ้ยเหี้ยแพ้ ตีทำไมฮะตีทำไมนี่นี่ โอ้ คนเล่นก็ไม่มีนะครับ <laughs> มาเล่นเช้าไปหน่อย เต้นคนเดียวอะ <laughs> โคตรเหงาเลย โอเค โอ้โหได้เยอะอยู่นะ ได้เยอะอยู่นะ ทำไปเล่นไป เดี๋ยวนะผมไปดูก่อนได้อะไรวะ ไข่ Easter egg ได้อะไรมาวะ <laughs> เฮ้ยท่าเต้นเหรอ เฮ้ยกูชอบท่าเต้นนี้ว่ะ <coughs> เอาไว้ค่อยใช้นะครับ เอาไว้ค่อยใช้คราวหน้า นี่ไง ไก่ Easter egg ต้องการอีก5อันน่ะ ไม่พอ นี่ไข่ของแท้ไข่ของแท้ เปิดทีเดียว เปิดเลย ได้ปืน ไอ้ยะ ได้ปืน7วันหรือเปล่า โอ้นี่ไงของเศษเหล็กนี่หว่า ของเศษเหล็กเปิดดิ อันนี้ก็ได้ปืน มึงออกทำไมเนี่ย มึงออกมาทำไม มึงออกหน้าเมนูหลักทำไมเนี่ย เฮ้ย ปืนพก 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 ถาวร ไอ้สัตว์ เชี่ยถาวร เจ๋ง พกคุณภาพ สนับสนุนโดยโอวัลติน ไม่เกี่ยว ปืนที่เราได้มาคือปืนนี้ โอเค เอาปืนใหม่ใส่หน่อย โอเค เจ๋งเลย เอาพกใหม่ พกใหม่อยู่ไหนวะ เอาพกใหม่อยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ โถ่ยตาผัว ประมาณนี้ เจ๋งเลย ครบเซต ครบเซตขบวนความ เอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้าแล้วกันนะ ใครที่เข้ามารับชม ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ